สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะกลับมาพบกับน้องเกดอีกแล้วในตัวแม่ของ True Lady เห็นไหมกล้องฟุ้งฟิงฟ้าวันนี้เขาได้กล้องมาใหม่แหละเขาบอกแต่เขาเสียดายตังค์มากเพราะว่ามันราคาแอบสูงอยู่นิดนึงเนาะโอเคคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการ รีวิวนะคะแป้งฝุ่นที่คุมมาแล้วเอาอยู่คือบอกเลยว่าถ้าใครติดตาม Facebook Fanpage ก็จะเห็นนะคะว่าน้องเกดได้ ทำการเปิดกล่องของ แป้งตัวนี้ไปแล้วแล้วก็เป็นแป้งที่ทุกคนรู้จักกันดีมากแล้วก็เพิ่งเปิดตัวแล้วก็บูมกันสุดๆนะคะในตอนนี้เนาะคือทุกคนตามหาตามซื้อตามที่จะอยู่ไหนอยู่ไหนฉันจะเอาอะไรอย่างนี้เนาะโอเคก็น้องเกดก็ได้มานะคะซึ่ง แป้งตัวนี้เนี่ยทุกคนจะรู้จักกันดีก็คือ กระแดน เห็นไหม อ่ะศรีจันทร์นะคะศรีจันทร์แป้งฝุ่นศรีจันทร์นะคะคือแป้งฝุ่นศรีจันทร์เนี่ยคือเขาจะมี3แบบ ก็คือแบบนี้ นะคะตัวใหม่ที่ออกมาก็คือกล่องสีม่วงอันนี้นะคะส่วน รุ่น original รุ่นเดิมก็คือจะมี2อันนี้ก็คือ สูตรต้นตำรับก็คือจะเป็นอันนี้นะคะเป็นสีฟ้าเขาจะเขียนเลยตรงนี้ว่าสูตรต้นตำรับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นธนาคารนะคะก็คือทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีแต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันให้ดูเนาะโอเค มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะโอเคค่ะก็คือเปิดตรงนี้มานะคะเปิดกล่องออกมาปุ๊บเราก็จะคือเราใช้แล้วนะแล้วเรารู้สึกว่า ผ่านไปประมาณสัก เริ่มแต่งหน้าตอน7 โมงผ่านไปถึงประมาณบ่ายสามก็ยังไม่รู้สึกว่าหน้ามันแต่ว่าพอกลับมาถึงตอนถึงบ้านเราเนี่ยประมาณสักทุ่มหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน ก็มีแบบหนึบๆบ้างแต่ว่าบ่ายสามก็คือประมาณ8 ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมงอะเอาอยู่นะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็อาจจะมีแบบเลื่อมๆบ้างแต่ว่ารับได้ไหมโอเคนะคะโอเคค่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันเลยก็คือพอเปิดกล่องมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวใบนะคะที่เขาจะเขียนคือเขาก็จะแนะนำรุ่นของแป้งอะค่ะเห็นไหมว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ตามที่เราบอกไปอะเนาะโอเค นะโอเคค่ะพอเราเปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับแป้งซึ่งแป้งเนี่ย กับแพ็กเกจเขาฟรุ้งฟริ้งมากๆน้องเกดชอบมากคือเราตลับแป้งและ packaging อันนี้เป็นอะไรที่น้องเกดไม่เคยเห็นอ่ะคือแป้งเป็นแบบนี้นะคะก็จะเขียนศรีจันทร์ตรงนี้เนาะพอเปิดเราด้านหลังเป็นนี้ อ่ะแล้วพอเปิดออกมาเนี่ย ดูพับแก คือฉันนึกว่าแอนนาซุยแต่ว่าเขาเขียนศรีจันทร์เว้ย แล้วก็คือพับเนื้อเนียนนะแล้วที่ finale เราก็กรี๊ดมากๆก็คือตัวนี้สังเกตไหม คือมันหมุนได้เว้ยแกมันหมุนได้เพื่อเปิดปิดแป้งแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าฝาแตกหรือว่าอะไรมันจะหกลงในกระเป๋าหมดห่วงคือเลิศมากเนี่ยอะดูเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นลายจุดๆๆๆๆตรงนี้เนี่ยเลิศแล้วคือแป้งเนี่ยเขาบอกเขาเคลมว่าเป็นแป้ง translucent แต่ว่าน้องเกดบอกก่อนว่าคือมันไม่ได้ translucent ขนาดนั้นคือมันแอบมีสีขาวๆอยู่นิดนึงนะอ่ะ ถ้าเพื่อนดูก็คือถ้า translucent นี่มันจะไม่เห็นเลยแต่ว่ามันจะแอบแบบขาวๆอยู่นิดโอเคต่อมานะคะก็คือจะเป็นศรีจันทร์แบบ ธนาคารนะคะก็คือจะเป็นคือเขาของเขาจะมีวิธีการใช้บอกอยู่ตรงนี้ด้วยก็คือให้ผสมน้ำแล้วก็พอกทิ้งไว้30นาทีหรือพอกเราก็นอนเลยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ข้างในก็จะมีใบ transcript เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขออภัยนะคะน้องเกดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะก็เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นกระปุกแป้งแบบนี้แต่ว่า เขาจะไม่มีพับแล้วก็ไม่มีไอตัวไอบิดบิดนะแล้วนะอันนี้เขาจะเป็นแบบธรรมดาก็คือดึงสติกเกอร์ออกปุ๊บก็เหมือนแป้งธรรมดาแต่ก็ใส่ตลับให้สวยๆเนาะ นะอันนี้แบบธนาคารนะคะแล้วก็ อันนี้นะคะแบบต้นตำรับนะคะก็คือมีวิธีใช้บอกเหมือนกันนะคะแล้วก็เปิดมาก็มีใบแล้วก็ เป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะแบบนี้ นะคะเปิดมาก็เหมือนกันเหมือนกับของอันนั้นแหละ เห็นกันไหม นี่ ก็คือจะเป็น ลอกออกแล้วก็ใช้ปกตินะคะโอเคก็มาเปรียบเทียบตลับกัน3ตัวนะคะสีฟ้าต้นตำรับสีทองธนาคารแล้วก็สีม่วงคือ translucent นะคะ โอเคค่ะถ้าอยากจะทราบนะคะว่าเราแถวบ้านหนูมีไหมแถวบ้านหนูหาได้ซื้อได้ที่ไหนบ้างหรือว่าอะไรยังไงนะคะก็เข้าไปที่ Facebook นะคะนี่ศรีจันทร์นะคะศรีจันทร์ powder นะคะนี้แล้วเราก็เลื่อนไปนะคะแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปแล้วก็ไปกดดูรูปภาพของเขา นะคะตรงนี้เขาก็จะมีบอกสาขาอย่างเช่น นราธิวาสมีที่ไหนบ้าง นะ เนี่ยเขาจะมีบอกหมดเลยลองเข้าไปดูใน Facebook Fanpage เขาดูนะโอเค แล้วก็สำหรับ ฝากนิดนึงสำหรับคนที่ ยังไม่ได้กดติดตามน้องเกดนะคะก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วก็กดไลค์กด repost ให้น้องเกดกันด้วยนะคะนี่ แล้ว ทุกหลายคนอาจจะถามว่าพี่คะ Facebook Fanpage เข้าไปยังไงนะคะก็คือสมมติเราเข้ามาที่หัว Socialcam น้องเกดแล้วใช่ปะมันจะมีคำนี้เห็นปะคำว่า Facebook อะกด มันก็จะเด้งเข้าไปหน้า Facebook Fanpage น้องเกดเลยนี่นะคะ ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามก็ได้ก็คือนี่เห็นปะก็จะมีรูปแบบละเอียดรูปแบบชัดเจนเลยว่าเนี่ยเปิดกล่องของศรีจันทร์นะอย่างนี้ แล้วก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็มีแบบว่ากิจกรรมอื่นๆ อัพภาพนู่นนี่นั่นที่เราไม่ได้ลง Socialcam อะไรอย่างนี้เนาะก็คือเราไม่สามารถอัดคลิปได้ทุกรูปทุกอย่าง แล้วก็มีแบบพวกมินิรีวิวอย่างเช่นอย่างนี้ ฉันทาลิปสติกอันคู่นี้แล้วสวยจังเลย ฉันอยากจะแชร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเล็กๆน้อยๆก็ลงใน Facebook Fanpage โอเคค่ะ คลิปนี้ไปเท่านี้แล้วค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กด repost ให้ด้วยนะ